สวัสดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่เว็บวันนี้แม่เว็บจะมาหุงข้าวทรงเครื่องนะคะ วัตถุดิบของเราก็มี กุนเชียง มันฝรั่ง แครอทต้นหอม แล้วก็กระเทียม มีแค่นี้เลยค่ะเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ แล้วก็ แครอท แครอท วอเตอร์เลนวอเตอร์เลนวอเตอร์เลน แล้วเราก็ผัด แล้วเราก็ใส่กระเทียม แครอทกับ มันฝรั่งสุกพอประมาณเราก็ใส่กุนเชียงค่ะ แล้วเราก็ผัด รวมกันให้มันสุกพอประมาณแล้วค่อยเอาไปหุงนะคะ เดี๋ยวมา ดูวิธีการหุงเลยนะคะ ทุกอย่างผัดสุกแล้วค่ะ เราไปหุง ตักมาใส่ในหม้อข้าวเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ข้าวกับผัก รวมกันแล้วเราก็หุงเลยค่ะ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ เพราะให้มันหอมให้มันมีรสชาติค่ะ โรยต้นหอม ข้าวทรงเครื่องของเราก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ยดูสิหน้าตาน่ากินไหมคะข้าวทรงเครื่อง แล้วจะกินเปล่าๆก็ได้ค่ะเพราะว่าเราปรุงเครื่องมาเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าแม่เว็บชอบ รสชาติเข้มข้นหน่อย ก็เลยมีน้ำพริกมะเขือพวง ผักก็มีผักเนี่ยผักเรดี้ผักชีลาวแล้วผักกาดขาว เรามากินด้วยกันเลยค่ะมาจวนด้วยกันเลยค่ะ ข้าวทรงเครื่องก็จะหน้าตาประมาณนี้แหละค่ะ สีสันสวย เพื่อสุขภาพค่ะข้าวทรงเครื่อง อร่อยค่ะ หอมกุนเชียงหอมกุนเชียงหอมกระเทียมที่เรา ผัดกับ พวก แครอท มันฝรั่งสุกดีค่ะ อร่อยดีค่ะ เรดิต น้ำพริกมะเขือพวง มีปลาทู มีพริก มีหอม มีกระเทียม ตำด้วยกันและมะเขือพวง แล้วก็ต้มน้ำปลาร้าใส่ แซ่บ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  ช้อนค่ะ <laughs> มันไม่เอามาโอนแตงนะ จะได้หนูไม่เอาเว็บ ช้อนก็มันโซดเป็นไหล แซ่บๆ ยอด อันนี้ค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพ ไป แม่แวบขอขอบคุณคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ แล้วคนที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดไลค์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ให้แม่แวบด้วยนะคะ แม่แวบขอขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณด้วยใจจริงค่ะ